วัยทีนเป็นวัยที่มีพลังงานเยอะเหลือเฟือเลยนะคะ แถมยังเต็มไปด้วยจินตนาการและความฝันอีกด้วย วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆไปเผาผลาญพลังงานที่มีประโยชน์ในช่วงปิดเทอมแบบนี้กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ
เห็นการฝึกซ้อมที่เข้มข้น เข้มแข็งของนักกีฬายูโดเหล่านี้แล้ว ขอบอกเลยว่าเยาวชนทุกคนทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ล้วนใช้เวลาว่างของตน เข้ามาฝึกฝนสมรรถภาพร่างกายกันเป็นประจำที่ศูนย์กีฬาของกทม โดยจะอยู่ภายใต้การควบคุมของโค้ชผู้เชี่ยวชาญ กีฬายูโดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้เป็นหนึ่งในกีฬาที่กทมจัดขึ้นช่วงปิดเทอมฤดูร้อนตามโครงการกิจกรรมปิดเทอมเติมประสบการณ์ประจำปี 2560 เพื่อส่งเสริมพัฒนาการทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคมให้กับวัยทีน จะได้มีระเบียบวินัยห่างไกลยาเสพติด และใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ครับ
ไม่สบายบ่อยมากเป็นหวัดบ่อยมากแล้วเขาจะหยุดเรียนบ่อยๆแต่พอได้มาเล่นกีฬานะคะเราก็รู้สึกว่าเราแบบ ร่างกายแข็งแรงขึ้น
หนูเรียนยูโดมาหลายปีแล้วค่ะ แล้วก็ได้ไปแข่งหลายรายการ มันก็เป็นความภาคภูมิใจของหนูค่ะ
ใช้เวลาว่างประมาณ 2-3 ชั่วโมงมาออกกำลังกายเพื่อให้สุขภาพแข็งแรงครับ
หากเยาวชนคนไหนสนใจเพิ่มประสบการณ์ช่วงปิดภาคเรียน กทมยังเปิดโอกาสและเชิญชวนให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อสร้างสรรค์สังคมเมืองที่ดี ซึ่งมีกีฬาประเภทอื่นๆ รวมถึงศิลปะ ภาษา และนันทนาการอีกหลายชนิด ที่จัดขึ้นในศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานคร ศูนย์กีฬา ห้องสมุดกทม และพิพิธภัณฑ์เด็กของกทมครับ
ช่วงปิดเทอมเป็นโอกาสที่ดีที่เพื่อนๆจะได้เติมประสบการณ์ และใช้เวลาว่างทำกิจกรรมที่มีประโยชน์ ก่อนที่จะกลับมาตั้งใจเรียนกันอีกครั้ง กรุงเทพมหานครมีสวนสาธารณะและลานกีฬาหลายแห่งให้เยาวชนได้เข้าไปใช้บริการ ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นนะคะ
ท้ายนี้มีกิจกรรมให้น้องๆร่วมสนุก เพียงส่งคลิปทำดีหัวข้อเยาวชนกทมขอทำดี เข้ามาที่อยู่ด้านล่างนี้ ตั้งแต่วันที่ 4 มีนาคมถึง 25 มิถุนายน 2560 คลิปใครน่าสนใจเตรียมรอรับของรางวัลได้เลยครับ สวัสดีครับ